อ่าทานนมโรงเรียนโอ้น้องกินได้เห็นไหมน้องกินนมโรงเรียนได้แล้วฮาร์เปอร์กินนมโรงเรียนได้ไหมครับ
ได้นิดนึงนะ
ได้นิดนึงเหรอเอาล่ะ ปกติอะฮันเตอร์จะกินนมช็อกโกแลตใช่ไหม
ได้
อ่า ปัญหาคือว่านมโรงเรียนอันเนี้ย ของเรามีเยอะเลย
ใช่
ใช่ไหมแล้วเรากินไม่หมด อ่าทีเนี้ยป๊าก็เลย ป๊าก็เลยเจอแท่งนี้ อืม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแท่งนี้รสชาติมันจะเป็นยังไงและจะทำให้ฮาร์เปอร์กินนมจืดได้ไหม
อืมได้แน่สวัสดีครับฮาร์เปอร์ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เอ่อวันนี้เราจะมาทำกินนมโรงเรียน
มากินนมโรงเรียนกัน ทีนี้ วันนี้ไม่ได้กินนมโรงเรียนธรรมดา วันนี้ปาซื้อตัวนี้มาครับมาช่วยเรา นี่มันคืออะไรเรารู้ไหม ไม่รู้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันรีวิวตัวนี้นี่ก่อนอื่นเลย อ่าเราจะต้องแกะ ตัวนี้ก่อนมันเป็นยังไงเนาะ แกะก่อนชึบ นี่ ออกมาแล้ว ฟิง
โอ้ ว้าว
ฟิง
มันต้องดูจากอันนี้
ใช่ฟิง อ่า
มีสามอัน
ใช่
ดูหน่อยอ๋อ เดี๋ยวไปสองอัน
ไปสองอันก่อนอ่ามา อ่าฮาร์เปอร์ใส่เองเลยครับ
เอามัน ได้นี่เหรอ
ด้านไหนก็ได้ครับค่อยๆหอมยังครับ อ่าเอาครับเป็นยังไงครับ ค่อยๆดู
โอ้โห
โอ้ มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงครับดูดูให้ป้าดูอีกทีหนึ่ง
มันเป็นนมช็อกโกแลต
จากนมจืดใช่ไหมเป็นนมช็อกโกแลตเลยใช่ไหม อ่า จากนมโรงเรียนตอนนี้เป็น
นมช็อกโกแลตครับ
นมช็อกโกแลตใช่ไหม อืม
มันจะหวานหวานครับ
จะหวานหวานมีกลิ่นช็อกโกแลตไหมหรือเป็นรสชาติช็อกโกแลตเลย
เป็นรสชาติช็อกโกแลตด้วยป๊า
โอ้ กินได้ไหมครับอย่างนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับอย่างนี้กินหมดกล่องไหมอ่ะ อ่าป๊าจะมีอะไรมาให้ลอง อ่าอ่ะลองดูดให้ป๊าดูหน่อย ปกติกินนมโรงเรียนไหม ค่อยๆดูดนะ เฮ้ย เป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยไหมเออ มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
มันเหมือนแบบนมช็อกโกแลตเลยอะ
อ่า <laughs> เยี่ยมเลยอร่อย เอาไปกินเลยเอาไปเลย อืม เห็นสีมันออกมาเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนี่นา
ใช่มันมันมันต้องขึ้น มันต้อง เนี่ย อันเนี้ยมันต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อน มันถึงจะได้รสชาติช็อกโกแลต
อืม เลยนะ มีสตรอเบอรี่ผลไม้รวมด้วยก็มี
ถ้าป๊าถ้าป๊าเอาสตรอเบอรี่มาด้วยพี่ขุนวิ่งมาเลย
<laughs> วิ่งมากินเลยล่ะครับ โอ้โห ก็แสดงว่าก็ก็อร่อยใช้ได้เนาะ อืม ก็แปลกใหม่ดีครับ อืมซึ่งจะหมดแล้วนี่ โอ้มันละลายเร็วเหมือนกันนะ อ๋อ นี่วิ่งใหญ่เลยนี่ อ่า โอเคครับ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย